เก่งมากกระโดด
กระโดดกระโดดอืมกระโดดกระโดด
กระโดดอ่า กระโดด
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 กระโดดโอ้
โอ้โห
เอาใหม่เอาใหม่
กระโดด
เอาใหม่เอาใหม่ค่อยๆยืนก่อนค่ะยืนให้นิ่งๆก่อนกระโดดอืมอือหืออือหือกระโดด ไม่ต้องไม่ต้องชาร์จเยอะ อืมตีพื้นเลย ตียุงเหรอตียุงกระโดดกระโดด น้องเฟยกระโดด เออโอ้ยก้นจำเบ้าเลยนี่ ท่าใหม่น้อง Fayerin ค่ะวันนี้วันตรุษจีนสามสิบมกราคมปีห้าเจ็ดน้อง Fayerin ฝึกกระโดดได้แล้ว ทุจ้าพระค่ะ เวลามาห้องพระน้อง Fayerin จะไหว้เองโดยไม่ต้องบอกเลยค่ะเก่งมากเลยลูก ไหนไหว้พระใหม่สิลูก ทุจ้าใหม่สิ เล่นตุ๊กตาแล้วค่ะทุจ้ายัง เมื่อกี้เขาไหว้เองไปแล้วค่ะ โอ้โหเสียงดังมากเลย ว้าย